สวัสดีค่ะ มาพบกับน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์ของคุณวันพุธนะคะ ความรักของคุณวันพุธจะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับค่าครูในการติดตามคลิปครั้งนี้ด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์เข้ามาได้นะคะ ที่ใต้โพสต์สามเหลี่ยมใต้ description ข้างล่างนี้นะคะ สามเหลี่ยมเล็กๆ เห็นไหมคะ คลิกเข้าไปคุณก็จะเห็น ไอ ดี ไลน์แม่หมอ เห็นเบอร์โทรศัพท์แม่หมอ แล้วก็ค่าครูทุกแสนถูกของแม่หมอนะคะ คลิกเข้ามามันก็จะเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ มาเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณวันพุธนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณวันพุธจะเป็นเช่นไรคะ ขอเปิดไพ่พลังงานให้กับความรักความสัมพันธ์ของคุณวันพุธจะเป็นเช่นไรบ้างคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงเปิดไพ่แห่งความรักความสัมพันธ์ของคุณวันพุธจะเป็นเช่นไร ขอไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอสี่ใบให้กับเจ้าชะตาค่ะ Five of Pentacles Four of Pentacles Page of Cups The Tower อ่า เกิดอะไรขึ้นคะคนวันพุธคะ อ่า ความรักของคุณนี่เกิดอะไรขึ้นเอ่ย เดี๋ยวขอ ถามไพ่คนรักของคุณวันพุธนะคะ ขอถามคนรักของคุณวันพุธเขารู้สึกยังไงเป็นยังไงตัวตนของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอสี่ใบจ้า The Emperor ค่ะ The World Ten of Wands The Fool อืม ความรักของคุณวันพุธนะคะ อ่า ความรักของคุณวันพุธในตัวตนของคุณจริงๆเนี่ย อ่า คุณเป็นความรักที่มีเคยมีความสุข เคยร่วม ชื่นมื่นร่วมสัมพันธไมตรีอะไรต่อกันได้อยู่นะคะ อ่า แต่เดี๋ยวนี้ณปัจจุบันนี้ณตอนนี้ณเวลานี้ ดูเหมือนความรักของคุณจะเป็นความรักที่พังมาแล้วจบมาแล้วจากมาแล้ว อีกคนนึงก็เหมือนกับว่า อยากจะเก็บกันและกันไว้อยู่ อ่า มีความหึงความหวงนะคะ แล้วอีกคนหนึ่งนี้ก็อยากจะ move on ไปข้างหน้าแล้วนะคะ เหมือนกับว่าอยากจะไปข้างหน้าแล้ว อยากจะ ทำอะไรในสิ่งที่ดีๆเกี่ยวกับตัวเขาแล้วนะคะ อ่า ก็จะเป็นสร้างเงิน สร้างงาน สร้างอนาคตเกี่ยวกับตัวของเขาในชีวิตของเขาข้างหน้าแล้วนะคะ เอ่อแล้วในไพ่ของแถวล่างนี่จะเป็น ไพ่ของคนรักของคุณนะคะ คนรักของคุณเนี่ย อาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ ไพ่อาจมีการเป็น vice versa ได้นะคะ อาจ จะเป็นพลังงานที่สับเปลี่ยนกันได้นะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็จะเป็นตัวคนรักนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวคนรักก็จะเป็นตัวคุณได้นะ ในคนรักของคุณเนี่ยนะคะ อ่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความ อ่า มีความสามารถ มีความเฉลียวฉลาดในตัว อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่ง มีหน้าที่ มียศ มีสี มี อ่า งานการของเขาในอีกระดับหนึ่งนะคะ เขามีความเพียบพร้อมค่ะ มีอะไรทุกๆอย่างที่เขาต้องการ The Fool ออกมาบอกว่าถึงความ อ่า เป็นอิสระนะคะ เขาเป็นคนที่รักอิสระ มีความสันโดษในตัวสูง รักหน้าที่การงานได้ดีเยี่ยม อาจจะมุ่งในการในงานมากกว่าความรักนะคะ คือช่วงนี้เขาเป็น Ten of Wands ค่ะ เป็นการผิดหวังการหักหลังหรือว่าการโดนทิ่มแทงการทำอะไรที่ ไม่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะเป็นความรักที่พังมาแล้วจบมาแล้ว คุณอาจจะทำให้ คนรักเขามีความผิดหวัง มีการจบการสิ้นการจากกันไปแล้ว The Tower กับ The Ten of Wands ออกมาบอกถึงการพังการจบการสิ้นการจากนะคะ การผิดหวังมาแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของคนรักของคุณนะคะ ความรู้สึกของคนรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอถามความรู้สึกคนรักของคุณค่ะ ขอสี่ใบนะจ๊ะ Justice King of Cups Knight of Wands Temperance ความรู้สึกของคนรักของคุณเนี่ย เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะว่า ดูเหมือนว่าเขาจะมีความตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วนะคะ เป็น เอ่อ Knight of Cups เนี่ย เป็นพระราชาถือถ้วยที่ดูเหมือนเขาจะมีการตัดสินใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แล้วก็ให้ความยุติธรรมให้ความ อ่า เที่ยงตรงกับในชีวิตในความรักของเขาในครั้งนี้ว่ามันจะเป็นยังไงมาต่อไปจะดำเนินชีวิตในความรักนี้ต่อไปได้ยังไงนะคะ เขามีความรู้สึกว่า Knight of Wands เนี่ยเหมือนเขาจิตตกระแวงครุ่นคิดหนักมากนอนไม่หลับนะคะอ่า Temperance มันเป็นการตัดสินใจการลังเลการที่จะคิดในแง่ของส่วนตัวของเขาว่า จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้จะดำเนินการความรักเนี่ยถ้าไปต่อมันจะเป็นเช่นไรหรือว่าถ้าหยุดความรักครั้งนี้มันจะเป็นเช่นไรนะคะเขาก็มีการพินิจพิเคราะห์ติตรองอความรักครั้งนี้ได้ ยุติธรรมและให้ความเที่ยงตรงกับชีวิตของเขาอยู่นะคะ ตอนนี้เขาจิตตกค่ะเขานอนไม่หลับเขาคิดแต่เรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเหมือนจิตใจเขาก็ถือถ้วยนะคะเหมือนเขา ดูหน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนเขาจะเคร่งเครียดมากนะคะเคร่งเครียดแล้วก็มีความสับสน ในตัวของเขาอยู่มากเลยนะคะ แล้วในตัวคุณล่ะคะขอถามไพ่ตัวคุณความคุณรู้สึกกับคนรักยังไงบ้างคะ แล้วตัวคุณรู้สึกกับคนรักยังไงบ้างคะขอความรู้สึกของคุณสี่ใบนะจ๊ะ ขออนุญาตเถิบไพ่นิดนึงนะคะ เรามาดูความรักความรู้สึกของคุณนะคะว่าคุณรู้สึกกับคนรักยังไงบ้างคะ The Moon คุณมีความรู้สึกคิดระแวงกังวลนะคะอยากจะให้รักเนี่ยกลับมาดั่งเดิมอยากจะให้รักที่มันสร้างสัมพันธไมตรีต่อกันได้เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าคุณก็คิดว่าก็ต่างคนก็ต่างอยู่ต่างคนก็ต่าง อ่านิ่งต่างเงียบกันแล้วนะคะพักนี้นะคะเป็นคุณทั้งสองเนี่ยจะให้ความรักของ อ่าเหมือนความรักของคุณเนี่ยมันจะเป็นการนิ่งการเงียบการ อ่าอยู่กันคนละฝั่งคนละที่คนละอำเภอคนละจังหวัดไปแล้วนะคะ คุณก็มีการคิดมีการกังวลครุ่นคิดหนักมากกังวลระแวงนะคะ Ace of Cups ก็เหมือนมีว่า อ่าถ้าเหมือน เอ่อไพ่ Ace of Wands ออกมาขยายเดี๋ยวนะคะแม่หมอขอขยายไพ่แปดไม้เท้านิดนึง ขอขยายไพ่แปดไม้เท้าออกมาบอกอะไรคะ แปดไม้เท้าออกมาบอกอะไรคะ ขอหนึ่งใบจ้า อ่า ออกมาบอก Four of Wands ออกมาบอกว่าสี่ดาบ ใช่จริงๆค่ะ เหมือนคู่รักของคุณนะคะ กับคุณเนี่ยคนรักเนี่ย คือช่วงตัวคุณตอนนี้คุณก็นิ่งแล้ว เงียบแล้ว คือพักจิตพักใจแล้ว คือไม่อยากที่จะทำอะไรในความรักครั้งนี้แล้ว อยากจะพักจิตพักใจพักร่างนะคะ อยากที่จะมุ่งหวังไปในทางการเงินการงานหรือหน้าที่ของคุณในณตอนนี้อยู่นะคะ ก็คือต่างคนต่างอยู่ห่างไกลกันแล้วนิ่งกันแล้วเงียบกันแล้วนะคะ การพักการนิ่งการเงียบนะคุณก็มีการคิดการระแวงการจิตตกอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาขอ อ่าถามไพ่ต่อไปอีกแล้วกันนะคะว่า ในความรู้สึกของคุณและเขาเนี่ยบอกมาแล้วเนี่ยอยากจะถาม ความรักความสัมพันธ์ในอนาคตต่อไป ความรักความสัมพันธ์ในอนาคตต่อไปของคนวันพุธนะคะ จะเป็นเช่นไรบ้างนะ ขอถามความรักความสัมพันธ์ในอนาคตต่อไปของคนวันพุธจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ อ่า Five of Cups Page of Wands Ace of Cups Judgment ขอขยายไพ่ Ace of Wands ค่ะ อ่า Page of Wands ค่ะ ขอขยายไพ่ Page of Wands ค่ะ หนึ่งใบจ้า อ่า ออกมาขยายได้ Four of Cups นะคะ ในอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คือไพ่ออกมาบอกว่า ในอนาคตของคุณเหมือน อ่า ถ้าคุณมีการจบมาแล้วพังมาแล้วจากมาแล้วในอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย อ่า คุณก็พยายามเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆ กับเงินกับงานกับความรักดีๆที่จะเกิดขึ้นใหม่ในอนาคตของคุณได้นะคะเพราะไพ่ออกมาสื่อถึง อ่า Page of Wands ออกมาบอกถึง อ่า การเงินการงานในความรักในหน้าที่ของคุณอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีการริเริ่มการเกิดใหม่การสร้างสรรค์ใหม่การทำสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าในชีวิตของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าความรักของคุณมันจะจบไปแล้วพังมาแล้วจากมาแล้ว ขออย่าให้คุณไปคิด อย่าไปจิตตก อย่าไประแวง อย่าไปอะไร อย่าไปอาลัยอาวรณ์กับความรักที่พังมาแล้วเพมาแล้ว จบสิ้นมาแล้วนะคะขอให้คุณก้าวเดินไปข้างหน้าในชีวิตในภายภาคหน้าได้อย่างมั่นคงและแข็งแรงนะคะ เป็นความรักที่สดใสกว่าเดิม เป็นความรักที่ดีกว่าเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีอะไรในสิ่งที่ดีๆ มีการยื่นข้อเสนออะไรดีๆให้กับตัวคุณหลายมากหลายอย่างหลายด้านแล้ว แต่ช่วงนี้ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณคิดติตรองพินิจพิเคราะห์พิจารณาให้ดีนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะมีการริเริ่มใหม่ทำสิ่งใหม่ๆในที่ดีกว่าเดิมได้นะคะ แล้วทีเนี้ย ขอถามแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนวันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอสี่ใบจ้า Ace of Wands Ace of Pentacles The Hierophant Six of Wands แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันจะมีการความประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดที่คุณคาดหวังนะคะ อาจจะมี Ace of Pentacles เนี่ยมีการคาดหวังกับสิ่งที่ดีๆกับชีวิตคุณ มันมีแสงสว่างแห่งชีวิตคุณที่ดีอยู่แล้วนะคะกำลังที่จะมีแสงสว่างแห่งปลายอุโมงค์ที่คุณเนี่ยเหมือนกับว่า คุณเนี่ยอาจจะมีโชคมีลาภในจุดนี้ด้วย อาจจะมีสิ่งที่ดีๆ สิ่งอาจจะเป็นเงินก็ได้ เป็นงานก็ได้ ความรักก็ได้นะคะ Page of Ace of Wands แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ มันหมายถึงว่าในความรักความอนาคตแนวโน้มที่ดีของคุณมันจะมีการแนวโน้มในสิ่งที่เกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์เป็นแสงสว่างแห่งความรักที่ดี มีความอบอุ่น มีความชื่นมื่น ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณคิด ปรารถนาในอนาคตต่อไปของคุณได้นะคะ แนวโน้มไพ่ออกมาดีมากนะคะ ขอเพียงว่า The Hierophant เนี่ย Six of Wands เนี่ย ขอเพียงว่าให้คุณเนี่ยอยู่ในความรักที่มีความ เป็นรักที่บริสุทธิ์ รักที่เข้าใจเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน มีความซื่อสัตย์ต่อกัน มีความเมตตาปราณีต่อกัน เป็นความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่บริสุทธิ์ได้นะคะ Six of Wands ออกมาบอกว่า ให้คุณเนี่ยได้ออก ไปอยู่ในจุดที่ดีที่มีความสุข มีความสมหวังในความรักของคุณต่อไปได้ในอนาคตภาคหน้านะคะ คุณอย่าได้กลับมา ออยู่กับรักครั้งเก่ารักครั้งก่อนที่มันไม่มีอะไรที่ไม่แน่นอน คือการจบพังไปแล้วสิ้นไปแล้วก็ขอให้มันจบไปพังไปผ่านไปนะคะ ทีเนี้ยขอถามไพ่ต่อไปว่า คุณอยากจะบอกคนรักกลับไปว่ายังไงบ้างคะ คุณอยากจะบอกคนรักตอนนี้ยังไงบ้างคะคุณวันพุธคะ คุณอยากจะบอกว่า อยากจะกลับมารักกันนะอยากจะเปลี่ยนแปลงความรักให้มันมีความสุขความสมหวังความชื่นมื่นอยู่ อ่าเหมือนเดิมได้ไหมนะอ่าถ้าความรักของเรามันจะมีอุปสรรคมีอะไรที่สะสางมากมายหรือว่ามีอะไรที่มันมาขัดจังหวะหรืออาจจะเป็นการขัดแย้งการทะเลาะอะไรก็แล้วแต่นะคะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอยากที่จะกลับมารักกันสัมพันธไมตรีเหมือนกันดั่งเดิมนะคะอ่า Two of Cups แล้วก็อ่า The Star นะคะออกมาบอกถึงความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะว่ามันจะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมาพบมาเจอมาเจอกันอาจจะทำอะไรที่ดีๆร่วมกันได้คุณอยากจะบอกคนรักกลับไปแบบนั้นนะคะว่าอยากจะกลับมาอยากจะทำอะไรในสิ่งที่ดีๆร่วมกันถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคมากมายหลายด้านหลายอย่างก็แล้วแต่คุณอยากที่จะกลับมาเปลี่ยนแปลงความรักอยากที่กลับมาเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆกับคุณได้นะคะทีนี้คุณคนรักของคุณอยากจะบอกคุณยังไงบ้างล่ะคะ ขอถามคนรักของคุณหน่อย เขาอยากจะบอกอะไรกับตัวคุณ เขาอยากจะบอกอะไรกับตัวคุณกลับไปบ้างคะ ขอสามใบจ้า เขาก็อยากจะบอกกับคุณว่า เขาก็อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะ อยากจะกลับมาสร้างสัมพันธไมตรีกับคุณเหมือนกันนั่นแหละนะคะเขาก็มีความคิดความหวังความตั้งใจในการรักของเขาครั้งใหม่ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณนั่นแหละค่ะเป็นคนรักเก่าคุณนั่นแหละเขาก็ช่วงนี้เขาก็มีการ Kings of Cup ก็ก็มีการคิดการระแวงจิตตกครุ่นคิดอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาก็ยังจิตใจเขาก็ยังไม่ ไม่ใจดีกับคุณร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเขาก็เหมือนมีการ ถือถ้วยสองใบอีกมือนึงก็ถือถ้วยมือนึงก็ถือคทาเหมือนกับว่าเขา มีความคิดสองด้านสองอย่างสองมุมใน ในความคิดของเขานี่แหละว่าเขาจะทำยังไงต่อไปเขาจะริเริ่มกับสิ่งใหม่ๆกับคุณได้แบบไหนอย่างไรแบบไหนนะคะ ในที่จะกลับเข้ามาหาตัวคุณได้อย่าง ได้อย่างกระทันหันอย่างไวอย่างเร็ว ในความรู้สึกของเขาเนี่ยเพื่อที่จะสร้างครอบครัวกับคุณได้เพื่อที่จะทำอะไรในสิ่งที่ดีๆกับตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ และทีเนี้ยความรู้สึกของคุณกับเขาก็รู้สึกกันแล้วนะแล้วทีนี้แม่หมอขอสรุปไพ่แล้วกันนะ ขอสรุปไพ่สามใบให้กับความรักความสัมพันธ์ของคุณวันพุธนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ ขอสรุปไพ่สามใบให้กับคุณวันพุธค่ะ ไพ่อยากจะสรุปอยากจะบอกอะไรคุณวันพุธคะขอสรุปไพ่สามใบจ้า อืม สรุปออกมาว่า อ่า The Empress Seven of Wands Knight of Pentacles ขอขยายไพ่เจ็ดดาบค่ะ ขอขยายไพ่เจ็ดดาบจ้า อ่า ขยายมา King of Wands ไพ่ออกมาสรุปว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ดูเหมือนว่าจะก้าวต่อไปได้แบบช้าๆนะคะ แต่มันก็จะเป็น อ่า เป็นรักที่สมบูรณ์แบบได้นะคะ เป็นรักที่ อาจจะเจริญเติบโตไปด้วยกันได้นั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ อ่า Seven of Wands ออกมาบอกว่าความรักของคุณอาจจะเป็นความรักที่ อ่า ก็ต้องบุบบับฝ่าฟันเกี่ยวกับอุปสรรคมากมายนะคะ ที่จะมาพบมาเจอมาเจอกันและสร้างสัมพันธไมตรีเป็นความรักที่ดีต่อกันได้นั้น ก็ต้องอ่าบุบบับฝ่าฟันอุปสรรค ขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วความรักของคุณก็จะเป็นความรักที่ดีมีความสัมพันธไมตรีต่อกันได้ กลับมารักกันได้ กลับมาสามัคคีรักกันได้ต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบคลิปของคนวันพุธความรักความสัมพันธ์ของคนวันพุธแค่นี้นะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์เข้ามาได้ที่ใต้สามเหลี่ยม description ข้างล่างนี้นะคะ สามเหลี่ยมเล็กๆใต้โพสต์เห็นไหมคะ คลิกเข้าไปคุณก็จะเห็น ไอ ดี ไลน์ แม่หมอนะคะ เห็นเบอร์โทรศัพท์แม่หมอแล้วก็ค่าครูทุกแสนถูกของแม่หมอนะคะ คลิกเข้าไปมันก็จะเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้ แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ที่สามเหลี่ยมใต้ description เล็กๆข้างล่างนี้นะคะ ใต้โพสต์เนี่ยนะคะ อ่าก็ยังไงก็ขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ การอัปเดตต่อๆไปเดือนหน้าสัปดาห์หน้าก็จะเป็นการอัปเดตคลิปใหม่ต่อๆไปให้คุณได้รับรู้ข่าวสารดีๆนะคะ ก็ขอจบคลิปคนวันพุธแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ